สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับใครที่ปลูกต้นไม้หน้าร้อนนี่ต้อง เตรียมทำน้ำหยดนะฮะนี่นะครับต้นมะยงชิดของเรา นี่ฮะเรามาดูกันเลยครับ นี่ เราใช้ท่อ PVC ขนาด1นิ้วที่เรามีอยู่นะครับ มา วางตอกลงไปในดินนะครับเนี่ย ตอกลงไปในดินเลย เอียง ประมาณ40องศา45องศาครับ2อันอันยาวอันหนึ่งสำหรับค้ำอันนี้ไว้ แล้วก็อันนี้หนึ่งส่วนตรงนี้เราจะบ่านะครับเขาเรียกว่าการบ่าเพื่อให้ตัวหัวหยดตรงนี้ ผมขอปิดก่อนนะหมุนไปก่อน อันนี้ไม่เร็วนะครับหมุนเข้าไป หัวหยดตรงนี้สามารถที่จะตั้งได้เพราะไม่งั้นจะ ตั้งไม่ได้นะครับ นะแล้วเราก็ปล่อยด้วยการคลาย นะครับให้น้ำหยดช้าหยดเร็ว นะครับก็เป็นวิธีที่ คิด จากวัสดุที่มีอยู่นี่ครับ ก็เดี๋ยวว่าจะทำสองฝั่งเพราะเหลืออยู่สองท่อนะครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการ ติดตั้งกระบอกขวดน้ำหยดนะครับเพราะว่า เราได้ ซื้อมานะครับแต่คราวนี้วิธีการวางลงไปเนี่ย มันไม่สามารถจะวางแบบ พอดีได้นี่ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผมจะบ่าตรงนี้ออกแล้วก็ตอกเฉียงลงไปนะครับคราวนี้ ตรงนี้นะฮะผมบ่าตรงนี้นะครับลงไปดูนะครับ กดลงไปประมาณนี้เหมือนจะล็อกเลยนี่นะครับ และคราวนี้ ใช้ขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตรนี่แหละครับ นะก็คว่ำลงไปเลยครับ แล้วก็ใช้ ท่อ PVC อันหนึ่ง นะครับ เฉียง 40 องศากันมารับขวดน้ำตัวนี้ เห็นไหมครับ น้ำยังไม่หยดเลยนะครับแต่ขอบด้านนี้ยังไม่หยดเลยคราวนี้ผมจะคลายหัวน้ำหยดแล้ว นี่นะครับ อันนี้ หยดแล้วนะครับ อันนี้เราก็ตั้ง ได้แล้ววิธีการ เราอยากจะให้ชิดตรงโคนต้นหรือตรงไหนแล้วก็ตอก ยึดอันนี้ลงไปนะครับแต่เวลาตอกให้ตอกเฉียงออกจากรากเขานะครับจะได้ไม่โดนรากเพราะว่าต้นมะยงชิดนี้เพิ่งจะปลูก ได้2 อาทิตย์นะครับ ข้อรากเขายังอยู่ตรงกลางผมเลยตอกด้านข้างหรือเราจะตั้งหัวน้ำหยด เนี่ยครับความถี่ได้เลย นะครับก็ทำไว้สองฝั่งฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ นะเพื่อจะได้ปล่อยน้ำในเวลาที่ต่างกันนะครับ นี่จะหยดช้าหยดเร็วนะครับ เห็นนะฮะ มาดูใกล้ๆนะครับเห็นไหม นี่ครับ ก็ ตั้ง คลายได้ ก็ข้อจำกัดก็คือว่าเขาได้แค่ 1.5 ลิตรเองนะครับฉะนั้น ช่วงไหนที่เราไม่อยู่เนี่ยเราก็ควรจะรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ก่อนกลับเราก็ปล่อย น้ำหยด นะครับ การปล่อยเราอาจจะปล่อย ให้ห่างกันขวดนี้ปล่อย1 ชั่วโมงขวดต่อไปเราปล่อยสัก2 ชั่วโมงก็ได้นะครับเพื่อน้ำก็จะได้ มีเวลา ในการหยดนานขึ้นนะครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ เหมือนกัน เอาโอเคครับเอา เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะดัดแปลงเอานะครับนี่ผมก็ใช้วิธีการนี้ครับ โอเคครับ